สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการคอนเทนต์เดอร์ คอนเทนต์ดีๆที่ไม่มีเจ้านาย ช่วงนี้ก็ work from home เนาะ สภาพก็อย่างนี้เลย หน้าก็คือโทรมมาก ทั้งดูหนังดูซีรีส์ กินดึกนอนน้อย ทอยก็เลยอยากจะหาอะไรทำ ก็คือมีงานทำนั่นแหละ แต่ก็อย่างอื่นด้วย คือทอยเนี่ยเป็นคนกินน้ำน้อย แล้วทอยก็อยาก challenge ตัวเอง โดยการที่กินน้ำเจ็ดวัน แล้วเพราะตอนนี้หน้าทอยแบบโทรมมาก ปากก็แห้ง ขอไปอาบน้ำล้างหน้า แปรงฟัน กลับมาเจอกันจ้า อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทอยก็จะเริ่ม challenge ตัวเอง โดยการเลือกดื่มน้ำที่ดีๆหน่อยอะอยากดื่มน้ำที่มันเป็นวิตามินใช่ไหม เพราะช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งโรคทั้งอะไรเอ่ยทอยก็อยากจะดูแลตัวเอง โดยการดื่มน้ำวิตามินนี่เลย นี่ น้ำยันฮีวิตามินวอเตอร์นะคะ นี่ดูสิ เยอะแยะมากมาย วันนี้ทอยจะเริ่มกินจากสีเหลืองก่อน นี่ ทอยจะดื่มน้ำให้ครบลิตรครึ่ง ทอยเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็น แล้วก็อาจจะเคยดื่มมาบ้างแล้ว ไม่มีกลิ่นนะ แต่ลองชิม ตัวนี้นะคะคือยันฮีวิตามินวอเตอร์ฝาเหลือง ทอยชอบนะกลิ่นแบบเก๊กฮวยหอมๆอะไรเงี้ย แล้วตัวเนี้ยคือช่วยดับกระหายด้วยจากที่ทอยตื่นมาแล้วปากแห้งเมื่อกี้ คือรู้สึกสดชื่นแล้วกินเย็นๆนะ อื้อหือสุดยอด และที่สำคัญเลยนะคะ มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง คือตื้อๆมาหรือว่าล้าหรือว่าโดนเจ้านายดุมาก็อ่ะ สักหน่อยก็ แค่นี้ก็สดชื่นแล้วนะคะ ต้องมีติดตู้เย็นจริงๆ มีสองไซส์ให้ทุกคนได้ไปเลือกซื้อกันนะคะ ขวดนี้ สิบเจ็ด บาท ถ้าไซส์ใหญ่หน่อย เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ยี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วประเทศนะคะ ขอทำงานก่อนละกันเดี๋ยวโดนดุ ไปค่ะ วันนี้ work from home วันที่สองมาค่ะ เมื่อวานเราก็กินน้ำกันแบบจุกๆสีเหลืองไปแล้ว วันนี้ลองสีส้ม นี่ ก็คือตัวนี้นะคะ จะสกัดจากเฉาก๊วย ไหนลองสิ อุ้ย นี่มีกลิ่นเฉาก๊วย หอม เฮ้ยเหมือนน้ำเฉาก๊วยจริงๆเลย ชอบอะเห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยมีวิตามินซีช่วยเพิ่มภูมิต้านทานด้วย แต่วันนี้ก็เคลียร์งานไปแล้วนิดนึง ขอทำงานบ้าน เดี๋ยวเราจะไปซักผ้าไปจ้ะ นี่ก็คือกองเสื้อผ้าที่จะซักเยอะมากแม่ วันนี้วันที่สามแล้วนะคะที่ work from home แล้วก็ challenge ดื่มน้ำ วันนี้ทอยก็มีของใหม่มาแนะนำนะคะ นี่เลย วิตามินซี water สกัดจากสตรอเบอรี่อามาโอะอามาโอะก็คือสตรอเบอรี่ที่มาจากญี่ปุ่นสายพันธุ์นี้คืออยู่ในจังหวัดฟุกุโอกะ เป็นลูกแบบสีแดง ลูกโตๆใหญ่ๆ หวานๆ เนื้อแน่นกรอบ สีแดงแบบสีสดอย่างนี้เลย เป็นที่นิยมมากในญี่ปุ่น ถ้าใครไปแล้วไม่ได้ทานถือว่าไปไม่ถึงฟุกุโอกะนะคะ มาเราจะชิมให้ดู เฮ้ย เหมือนเวลาเราดมสตรอเบอรี่ก่อนที่จะกัดอ่ะ มันจะมันจะมีกลิ่นอ่อนๆใช่ปะ แล้วพอกัดเข้าไปมันก็จะแบบ แบบสตรอเบอรี่เลยอ่ะ มันรู้สึกเหมือนกินน้ำแล้วก็ดมสตรอเบอรี่ กินน้ำแล้วก็ดมสตรอเบอรี่เหมือนกันเลยแบบหอม แล้วเดี๋ยววันนี้ทอยทำงาน แต่ทำงานที่เตียงก็ไม่รู้ว่าจะน็อกเลยหรือเปล่า และถ้าใครยังจำได้นะคะ ในตู้เย็นที่มันจะมีแวบๆฝาสีชมพูอ่ะ นี่นี่คือวิตามินซี water จากลิ้นจี่สกัดนะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยโหดมาก ตัวเนี้ยมีวิตามินซีถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแต่วันเนี้ยทอยอะชิมสตรอเบอรี่ไปก่อน อันเนี้ยค่อยพรุ่งนี้ดีกว่า ทีเด็ดเลย ไม่เคยกินนะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง รอดูพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะคะ อย่างที่ทอยบอกไปนะคะว่าทอยจะมาลองรสลิ้นจี่ทะดาสีชมพูน่ารักดูสิ เดี๋ยวทอยจะมาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง เฮ้ย อันนี้หอม เฮ้ยหวาน หอมหวานมาก คือกลิ่นแบบกลิ่นลิ้นจี่บางๆเลย แต่พอพอชิมแล้วมันเหมือนน้ำลิ้นจี่เลยอะเหมือนเป็นลิ้นจี่จริงๆอะนึกออกไหม สดชื่นมากอะเหมือนกินน้ำผลไม้เลยอะแต่มันคือน้ำลิ้นจี่โอ๊ย ปากรั่ว อันนี้ดื่มง่ายมาก ทุกคนต้องชอบรสนี้ ทอยบอกเลย ตัวนี้นอกจากจะมีวิตามินซีสูงช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้ว ยังต่อต้านอนุมูลอิสระ ดับกระหายได้ดี คือดับกระหายจริงๆ เมื่อกี้ทอยก็ซ้อมขายของอะเนาะ มันจะมีรีวิวนิดๆหน่อยๆเนี่ยทอยก็ตั้งกล้องเอ่ยอะไรเอ่ย เตรียมตัวไลฟ์แล้วก็ซ้อมอยู่ก็เจ็บคอเหมือนกันก็ดับกระหายได้ดี คือสดชื่น อันนี้สดชื่นมากจริงๆ ขออนุญาตรีวิวแป๊บนึง สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ
ดูคอมเมนต์หน่อยนะคะ <laughs> หัวเราะก็ปลอมเขินอะทำที่อะไรอยู่วะเนี่ย โอเค วันนี้เราจะมาสอนมัดผมกันนะคะ เราจะมัดเป็นบันขึ้นไปเนาะ
Twenty minutes later.
ตอนนี้ไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง คือ รสชาติตอนเนี้ยลิ้นจี่มาทั้งสวน หน้าเราดีขึ้นบ้างหรือยังนะเนียนๆขึ้นแล้วแหละ เราต้องให้ร่างกายเราปรับสมดุลเองก่อนเนาะโดยการดื่มน้ำที่มีประโยชน์และมีวิตามิน ยันฮีวิตามินวอเตอร์ค่ะ จะหมดแล้ว วันนี้จะหมดแล้ว ชอบ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วง work from home
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยได้รับฉายาเป็นรูเมทที่รักกันที่สุดในโลก อยู่กันมาปีกว่าไม่เคยทะเลาะกันเลย อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
ไม่ได้บ้านมาเพราะโชคช่วยนะ นี่
ซึ่ง
ซึ่ง
ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมา challenge เล็กๆ น้อยๆ ให้กับชีวิต ให้มันตื่นเต้น ให้มันเร้าใจ
นั่นคือ
คือการทำขนมครั้งแรกของแอมค่ะ เพราะว่าปกติอ่ะก้อยจะเป็นคนทำแอมจะเป็นคนล้างจานนะคะทุกคน นี่คือแบบหน้าที่ที่ทำมาตั้งแต่ work from home แต่วันนี้คุณครีเอทีฟสุดน่ารักของเรา อยากจะให้น้องได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ นะคะ แต่มันก็ไม่ธรรมดามากกว่านั้นเว้ย
เพราะเพราะ
มันจะทำขนมอย่างเดียวได้ยังไง มันก็ต้องมีอะไรที่มันพิเศษไหนๆก็ไหนๆละอ่ะเอาไป
แทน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 
แทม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 ยันฮีวิตามินวอเตอร์ต้องบอกก่อน
ว่า
ว่าเนี่ยเป็น เอฟ ซี ตัวจริง คือถามก็ได้เลยว่าซื้อกินเกือบทุกวัน เพราะว่ารสชาติคือดีเยี่ยมแต่ก่อนนะ ถ้าเกิดได้ไม่เห็นนะ คือวางเป็นตั้งๆเลยอะเออ
นี่ก็ไปจิกมา ฮะ
ต้องถามก่อน
ตั้งตั้งคือ
วางเป็นตั้งๆคืออะไรวะ เชื่อป่าวว่าถ้าเกิดถ่ายเร็วกว่านี้หูจะเห็นแบบวางเป็นตั้งๆเลยอะ
น้ำดื่มยันฮี
ไม่ครับสลิปไบวิน
อ๋อ
ก่อนอื่นคือเราแบบดื่มน้ำกันก่อนก่อนจะเริ่มทำกิจกรรมอะไร
ที่แหวนไอเทม
ใช่ไหม เออ
อืม
รสชาติที่เราคุ้นเคย แล้วเนี่ยคือแบบขนาดใหม่ด้วยอ่ะ จากใจ เอฟ ซี คือรักมากคือชอบมาก แต่มันยังไม่หมดเท่านั้นไม่ก่อย
อืม
มันยังไม่หมดเท่านั้นเพราะตอนนี้เขามี
อืม เพราะ เขา มี
รสชาติใหม่ค่ะทุกคน นี่ ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์รสสตรอเบอรี่นะคะ
คุณพระคุณเจ้า
วันนี้เนี่ยที่เราจะมาทำขนมเราจะทำจากไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเอง จะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ แต่ว่าเราทำอะไรอ่ะ
พี่หยงมอบหมายมาให้เราทำโมจิหยดน้ำแต่
แต่แต่
เราหาซื้อผงวุ้นญี่ปุ่นไม่ได้เราได้แต่ผงวุ้นไทยแล้วมันก็จะเป็นก้อนแข็งๆกว่าโมจิญี่ปุ่นเราก็เลยต้องโทรถามผู้เชี่ยวชาญค่ะทุกคน
อ้าว นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ไปเราดูตอนนั้นเลยว่าจะโทรหาใคร
เฮ้ยโยบี้
มีเรื่องมาปรึกษาค่ะก็คือทำโมจิหยดน้ำแต่ว่ามันต้องใช้ผงวุ้นญี่ปุ่นใช่ปะไปหามากับพี่หยงแล้วทุกที่เลยไม่มีก็เลยจะมาถามสูตรซิว่ามันจะได้ไหม
เอง พี่จะตอบเป็นสองแง่นะต้องเกริ่นก่อนว่า
ผงวุ้นไทยเนี่ยถ้าเกิดใช้ทำไอไอโมจิหยดน้ำอ่ะมันจะทำให้มันมี texture ที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ากรอบอะกรอบในที่นี้คือมันนุ่มแหละขึ้นฟองสวยแหละแต่ว่า
One hour later.
โอเคโอเคไปทำเถอะแล้วบอกด้วยนะเป็นไงอะอยากเห็นเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรหาใหม่
ได้จ้า
บาย
บาย
อะไรบ้างเอ่ย เริ่มจากหนึ่ง
จากหนึ่งก็คือมีเจลาตินค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะ
สตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีแยมสตรอเบอรี่และที่สำคัญก็คือ
ค่ะ คือ น้ำดื่มยันฮีวิตามินซี water ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ
ค่ะ
ใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำ
อันนี้สี่ร้อยก่อนใช่ป่ะ
ใช่
ต่อไปจะเป็นผงวุ้น
ผงวุ้นซึ่งมีชามสีขาวสองใบ
มันจะมีน้ำตาลอันหนึ่งกับผงวุ้นอันหนึ่งให้ทายว่าอะไรผงวุ้น
อันนี้แน่นอน เพราะถ้าฉันแยกน้ำตาลก็คือแย่แล้วสิบกรัม
อันนี้อะไรคะเนี่ยผงวุ้นใช่ไหมคะ
เออน้ำตาล
ต่อไปจะเป็นผงวุ้น
เพราะถ้าฉันแยกน้ำตาลก็คือแย่แล้วเออน้ำตาล
อ่า
สิ่งที่แบบไม่ชอบเลยคือการที่แบบต้องละเมียดละไมแบบคือแบบเป็นคนเร็วอ่ะเข้าใจว่าเข้าใจ feel คนใต้ป่ะว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแต่นี่ก็ต้องแบบซึ่งเราเห็นก้อยทำอย่างเงี้ยประจำ
ตอนนี้หนึ่งก็ time lapse เอาแล้วกันเนาะเพราะมันค่อนข้างนานหรือไม่ก็ตัดเลย
ครบสิบนาทีแล้ว
แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่
โอเค แล้วก็ใส่เพิ่มเลย
ลดเลยนะ
อ่าลดเลย เดี๋ยวไปดูตอนมันแข็งนะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็น
วันที่ห้า ไปพับผ้ากัน วันที่หก วันที่เ
เจ็ด
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
โอ้โห นี่คือตัวตนจริงของมันนะจ๊ะ
โอ้โห ไม่เอี่ยม
อันนี้บอร์ดใครอ่ะ
บอร์ดกูไง
เอาเหรอพี่ติงยุคพี่ติงเล่นอะไรบ้างอะยุคยุค
ปี
โอ้โหโคตรหยาบเลยอ่ะ
ทำไมไม่ได้เหรอ
พี่ติงยุคพี่ติงเล่นอะไร
เล่น
โอ้ยเอาไปเอาไปตึ๊ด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 พี่ติงยุคพี่ติงเล่นอะไรบ้าง
เล่นแม่งไอ้สัตว์
แล้วไป
ใช่ไหม สูงสูงนี้สูงนี้ต้อง
เนี่ยมึงกลัวอันตรายยังวะ
ชาวออสเตรีย ได้ได้ได้
น้องน้องลงมาทำงาน น้องไปทำงาน น้องไปทำงาน น้องคนนั้นนะ
ของคุณเสือ
ครับวันนี้
มึงเลิกงานแล้วเหรอคะเนี่ย
อยู่ในช่วงพักเบรกครับหลังก่อนกินข้าวเราจะมาออกกำลังกาย ซึ่งช่วงสถานการณ์แบบนี้พนักงานออฟฟิศก็จะทำกันเป็นประจำครับก็คือการออกกำลังกาย
ก็คือการโดดงาน <laughs> ไม่เดี๋ยววันนี้เราจะทำ challenge เฮ้ยไอ้สองคนนั้นอ่ะกูไม่เคยเห็นมันเหยียบบอร์ดเลยสักครั้งหนึ่งเดี๋ยววันนี้คุณรับบทเป็นอาจารย์ป่ะคุณเสือ
วันนี้ผมจะมารับบทเป็นคุณครูสอนพวกเขาสองคนนะครับ
อาจารย์พิเศษหรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์ใหญ่นะ
งานใหญ่ก็คือนอนปุ๊บร้อยพวกมึงขายบ้าอะไรวะ
ขั้นแรกก็คือเราต้องใส่ safety นะ อุปกรณ์ safety ตรงนี้เรียกว่าสนับเข่า
และอันนี้เรียกว่าสนับไข่
ลองทดสอบสนับเข่าดูนะครับว่ามันการกระแทกไหมครับ โอ้ย กันไหม
ไม่หยุดตรงนี้ตรงนี้
ขาเล็กมากเลย
ผมปวดเกาอ่ะ
โอ้โห ขาเล็กของผู้หญิงอะ
จำไหมดิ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 
โอ้โห
ลองขึ้นมาอีกลองขึ้นมาอีกลองขึ้นมาอีก
ขาเล็กเหมือนผู้หญิง
โอเคนะครับนักนักเรียนทุกคน
เดี๋ยวดูน้องดูน้อง
รอไปก่อน
ดูไว้นะ ดูไว้นะ วันนี้พวกคุณต้องทำอย่างนี้ให้ได้กันนะครับ
คุณจะอายเด็กนะ
ไม่ขึ้นลงได้ด้วยไม่เก่งเลยนี่ขั้นแรกนี่เวลาเวลาเราเหยียบบอร์ดเราต้องใช้ขาที่ถนัดขึ้นก่อน เวลาเหยียบอ่ะให้ให้เราอยู่ประมาณไม่เกินน็อตข้างบนอ่ะแล้วก็ไถ หนึ่งสองแล้วก็ขึ้นลองขึ้นดูก่อน
โอ้โหเบิร์นไปก่อนปะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วขึ้นลองขึ้น เออเออเห็นปะเนี่ยได้แล้ว เอาจริงว่าแม่งไม่เหมือนแบบมาเล่นบอร์ดอะเหมือนมากายภาพบำบัดกัน เอ้ยตีตีเออตีตีมันอยู่ประมาณนี้
เหนื่อยแล้วกินน้ำอะไรได้บ้าง
ยังยัง
ไอ้เหี้ย
หิวน้ำเหรอ
หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำแล้ว
จากเมื่อกี้นะครับที่ได้สอนน้องๆสองคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตนี่เล่นได้ อันนี้ก็เกือบได้ รู้สึกยังไงบ้างหลังจากการเล่น
รู้สึกหลัง
หิวน้ำหิวน้ำ
อ๋อหิวหิวน้ำครับหิวน้ำครับคอแห้งมากเลย
หลังจากเล่นมาเหงื่อแตกอย่างเงี้ยแล้วต้องหาอะไรมาเพื่อดับกระหายหน่อย
ไม่เหนื่อยแล้ว
อาการอย่างเงี้ยบอกว่าคนขาดน้ำต้องหาน้ำ
ให้กินน้
เฮ้ยตอนนี้เอาไม่เอาเอาลิ้นจี่มาไป
ำเฮ้ยมึงรู้จักด้วยเหรอนี่มันรสใหม่นะเว้ย
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยพูดพอๆนะ
มันคือเครื่องดื่มอะไรวะเบิร์ต
ยันฮีวิตามินวอเตอร์กลิ่นสตรอเบอรี่อามาโอะสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอแชมป์ของมึงเนี่ยเขาขายมานานแล้วนะเว้ยเขามีสรรพคุณที่แบบ
เออ
เขาเป็นน้ำวิตามิน
เนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ
แม่แชมป์อ่านอ่านี่สรรพคุณของยันฮีวิตามินวอเตอร์วอเตอร์
มอเตอร์อะไร
วอเตอร์
ยันฮีวิตามินวอเตอร์มีสรรพคุณดังนี้
ยังไงฮะคุณคุณแชมป์
เซนเทนอะไรวะโอ้โหยังอ่านไม่ออก
เป็ดไซแซนเทมัม ไซแซนเทมัมเก๊กฮวยช่วยดับกระหายเพิ่มความสดชื่น ต่อไปเป็นนิกชิน ไม่ใช่มันอ่านว่าอะไรวะไนอาซิน บี สาม กรดไหลเวียนเลือดช่วยบำรุงผิวแล้วลดการปวดไมเกรนครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อ่านง่ายอันนี้อ่านง่าย
โคบาลามิน
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ใกล้
โคบาลามิน
มั่นใจหน่อย
โคบาลามิน โคบาลามินมี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง folic acid
เออ
folic acid ช่วยให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดงครับผม ทำไมของคนอื่นไม่ต้องกินอย่างนี้ทำไมของกูต้องกินแบบอย่างนี้วะ ดื่มดีมีวิตามินยันฮีวิตามินวอเตอร์
และนี่ก็คือผลงานของพวกเราค่ะ นี่มีแบบราดซอสสตรอเบอรี่
เดี๋ยวอวดเดี๋ยวอวด เอ๊แต่ว่ามันไม่เป็นโมจินะ แต่ว่ามันเป็นวุ้นแทนอะเดี๋ยวหนูจะมาชิมให้พี่ซีดู
ใช่ ชิมแล้วนะ
อร่อย นี่คือวุ้นเลย วุ้นเลย
คือต้องบอกกันว่าสิ่งที่ช่วยพวกเราได้เยอะมากๆก็คือน้ำดื่มยันฮีวิตามินซีวอเตอร์รสสตรอเบอรี่ค่ะ
เย้
โมจิหยดน้ำสูตรสตรอเบอรี่ของเราก็คือประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
ครั้งแรกในการทำอาหารของแอมนะคะ มีเรื่องมาเล่าด้วยตอนที่หนูทำใช่ป่ะที่มันช้าจริงๆมันเสร็จนานแล้ว แต่ว่าหนูดันไปถ่ายโหมด slow motion เสียดาย
แต่ไม่ต้องเสียดายไปนะก้อยนะ เพราะว่าเรามีน้ำทิพย์ชโลมหัวใจอยู่ นั่นคือยันฮีวิตามินซีวอเตอร์สูตรลิ้นจี่ค่ะ รสชาติคือมันอร่อยมากเว้ย คือต้องบอกจริงว่า top note ของมันอ่ะ มันแบบลิ้นจี่เลยอ่ะ
เอออย่างนั้นแชมป์เท้าอย่างนั้นแต่ว่าตอนนึงเอียงเอียงให้มันตั้งฉากเท้า ค่อยๆวางไหล่ พอวางอย่างเงี้ยแล้วมันก็สะบัดกลับมา
พี่ไปไหนพี่แจม
เก่งมากเบิร์ดเร็วเร็ว
เออ ไอ้แชมป์นะ มาแล้วมาแล้วเลี้ยวได้แล้ว
เรียบร้อยไม่น่าแซวเลย คือกูเห็นท่าแบบว่า พุ่งแน่ๆ
นี่นะคะสำหรับมือใหม่ก็ควรจะใส่แบบ safety ไว้ดูสองตัวนี้
เจ็บยอเจ็บ
นี่ก็ครบแล้วนะคะหนึ่งอาทิตย์ที่ challenge ไปก็คือทอยว่าผิวหน้าทอยดีขึ้นสิวคือมันก็ไม่ได้หายไปหรอกแต่คือมันแห้งอะมันแบบ มีความแห้งขึ้นเห็นปะแล้วเราก็เออไม่ได้แกะขนาดนั้นมันแบบ นั่นแหละคือมันแห้งเว้ยแต่มันยังแบบทิ้งรอยมีรอยแดงบ้างอะไรบ้างแล้วปากทอยก็อ่ะนี่คือยังไม่ได้ทาลิปมันเลยก็คือไม่แห้ง โดยส่วนตัวทอยแล้วเนี่ยทอยชอบสตรอเบอรี่อามาโอะกับตัวลิ้นจี่นะคะเพราะว่ารสชาติดีอ่ะกินแล้วก็เพลินๆเหมือนเรากินน้ำผลไม้หรือว่ากินผลไม้จริงๆไปเลยอ่ะคือมันกินง่ายหอมหวานละมุนคือ ดีไปหมดอ่ะคืออยากให้ลองจริงๆถ้าใครสนใจอยากจะซื้อนะคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วประเทศเลยขวดเล็กก็สิบเจ็ดบาทขวดใหญ่หน่อยก็ยี่สิบห้าบาทเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซื้อติดบ้านติดตู้เย็นไว้นะคะจะได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้าเหมือนทอย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย